สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรธีรคุณ ท่านเจ้าวาดวัดทองนพคุณ เจ้าคณะภาค สิบเอ็ด พระเถรานุเถระทุกรูป กราบเรียนท่านนายแพทย์ภูวเดชสุรโคตร ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ เก้า และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง
หลอดเลือดสมองไตวายนะครับ ก็ จะได้รับการจัดการนะครับ ก็อันนี้นำ เรียน พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรคุณนะครับได้ได้รับทราบถึงการยืนยันของ ความร่วมมือนะครับในพื้นที่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับกับทางคณะสงฆ์
ตามที่โรงพยาบาลสงฆ์กรมการแพทย์ ซึ่งมี หน้าที่ รับผิดชอบในการดูแลสุขภาพพระภิกษุ
กปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา เลภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง ชยันโตโพธิยามูเลสาขยานังนันทิวัตโน มังตวังวิชโยโหวิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโม ติสุนากาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติ
ครับ